กูบ่ดีกูสิโทษสู
เอ้าแล้วแต่และสองมึงมึงหากอยากไล่สด
ไล่ชนมาไล่สองรอบ
สองรอบยังก็รอบเดียวนั่นแล้ว มันหักเน็ตเมิดแล้วก็เติมเงินเท่านั้นแล้วก็ต่อ
แต่ รอบสองก็คนยังหลายบ่
เอาก็100 200เถอะเนาะ
โอ้ย 100 200
บ่ได้ยอมหนี 100 200มึงกูเต็มแล้วเดินเฮือนกู100 200
ไว้หน่อยนะคน 200
อือ มึงว่ามันหน่อยบ่
น้อยอะไล่แต่เทื่อมันก็หลักพัน
เอาก็มาขึ้นกับพันอยู่
อ้าวนึกเลย
เมื่อคืนนี่
อันนี้ตี 3
ไล่ใหม่ๆก็
ตี 3 เนาะให้อดเบิ่งนอกจากต่างประเทศยามแจ้ง
พันปลายบ่ พันปลายพันปลายบ่
ตอนกลางคืนนี่
บ่ได้เบิ่งยอด
โอ้ย
พันทำแรกๆกับพันกว่า
ตอนเด็กๆพันกว่าเด็ก
ที่จริงอะพากันกินเบียร์หน่อยอย่างเดียวเบิดโอ้ยเนาะเบิดบ่กี่แก้วนึงนะ
ยังได้เบียร์สองขวด
ยัง สามสี่ไปแล้วอ้ายมันเอาไปกินมื้อเช้าก็เห็นนางกินอยู่นั่น
ไม่ใช่ได้กินนะมีแต่ห้องเพลง
เฮ้ยมึงเบิ้ง
เต้น
มึงเบิ้ง
สำหรับปลอมปีกและเป้
สบายสบาย
สอนนอนถ่ายนอนถ่าย
สบายสบาย
มาลักถ่ายเอาเขา โอ้ย จะเป็นเอาเผาถ่ายซับซ้ามีโอกาสให้มานั่งถ่ายหอดเทือนป่านนี้
อืม
โดยสบายดีจ้าค่ะสิยึดส่องเบอร์สุคนนี่ล่ะ
นะค่ะ ค่ะ
กูเห็นมึงอัน
จ้า
สิตายพะงาพะงา
จ้าค่ะ
จูบกัน
บอยู่ยังโยกกล้องไฟแว่ขึ้นมา
ล้มกระเป๋าเป้อยู่จ้าค่ะเป็นห่วงหมู่ตื่นมาล่ะค่ะตั้งลุกมาพี่น้องลุกมาแต่6 โมงผู้พยายามจู่โจมแต่ละหมู่ให้บอกว่าลุกลุกขึ้นมาหาถ่ายคลิป นางเพื่อสิอึดอาดแถมมาด่ามาปล่อยฉันอีกหิวข่าวมันหยัดอ้วนมันยังว่าหิวข่าวอยู่ <laughs> นางจี
โยบัดพระเจ้าว่าจมย่าน
เออ
ชวน
อ้วนแท้ๆผมเบิ่งแน่ผมพุงโลโลเลย
ชวน ชวนกูตั้งแต่ตื่นมาถามมึงบ่หิวข้าวบ่
ส่วนที่จริงนะส่วนนางแหละตั้งแต่ที่นอนพุ่น
เออ อันนั้นบ่ไหว
บ่าวจะฉันยังอยากนอน
กูย่างบ่ไหวฉันว่า
พี่น้องมึงอ้าวนี่สงสารช่วยผลักดันนางนี่เด้อเจ้าค่ะนางบ่มีแฮงสิลูกถ่ายคลิปนางก็นอนถ่ายเนาะเจ้าค่ะเนาะเออ อันนี้เป็นห่วงเบิดสุคนพี่น้องเป็นห่วงเบิดสุคนความเป็นห่วงนะ อันนี้เด้นี่ก็นอนอยู่นี่นอนโคโลนี่บ่ยอมลุกนี่ มาลักเอาคลิปหมู่ลงไลฟ์สด <laughs> ลงเพราะว่าตัวเองมันบ่มีคลิปใหม่ มันสิค่ายังฝนตก
บ้านเธอกับฝนตกบอก
เขาสิหาเรื่องบอกเลขเมื่อวานเฮ้ยบอก28 ออก 18
โอ้ยกูแห้งก็คือข้างบนข้างล่างแต่ว่า
0
01กับ 81
เออ นางสีน่ะส่งเลขเขากลุ่ม
กูลงคลิปแล้วก็อยู่คู่คลิป
FC แหละ และบานี้เพิ่นบอกนะถ้ามีคนซื้อเลขเพิ่นนะ อันถือเบิดทั้งบนทั้งล่าง
มันบ่ได้ตอบ
07478
โทรศัพท์กูไปใส่สู่
ยัง 81เนาะมึงลงกลุ่มละ
014181เล็กป่า
014181 เด็กป่ะ
มันก็ออกกลับเบิด
ออกกลับเบิด
ตรับไตวาย
บ้านนี้ทะเบียนรถมันออกห้าน้อย3ตัวนะ007กับ30แล้วก็มี FC ถืออยู่ได้โทรมาอยู่
มันนี่ถือกัน
ตอนค่ำเมื่อวานบอกว่า คอยถือเลขกันทะเบียนรถเจ้าทุกคนว่า คอยว่าข้อแน่ค่าทะเบียนรถ วางสายปุ๊บ <laughs> อย่างนั้น เอาบอกว่าถือเลขเนาะถือเลขเลย
ถึงเลขก็สิไปข้อเพิ่นเท่าใดเพิ่นถือเจ้าของเพิ่นบ่ถือ
เอา เงินโซกเงินลาภให้ก็อยากได้แต่ว่าเงินเฮง
เงินเฮงบ่ ขอเพื่อนแน่ซะ ขอเพื่อนแน่
อีคิวก็ถูกนะฮะอีคิวก็ถูก50 บาท
ให้ถือแน่เนาะพี่
แม่นบ่
เออเนาะสู้รับตาแล้วก็ถ่ายคลิป
แต่คือมาถ่ายง่ายถ่ายได้แท้
คันว่าขี้ข้านก็บ่ถ่ายคันบ่ไหวก็น่าจะค่อยสิว่าอีหยัง
ก็ได้คลิปเลยเด้คลิปหนึ่งเลย เพิ่นจะเอาคลิปสองสามีโอกาสเฮ้ยเพิ่นได้ไลฟ์คลิปกับฉันเข้าใจเพิ่นก็สิหยุดไปอีกจักมื้อ
เนาะ
เอ้าเมื่อวานนี่ก็บ่ได้มีคลิปนะหมู่ อ๋อ
เอามันหนาวเฮ้ยก็นอนแล้ววะ
แอบ
บ่ได้ปากคือ
แอบถ่าย
เอาถ่ายดูเข้ามาดูอำมาลาหน่อยนะคะพี่น้อง
ว่า จ้าบ่ต้องดูดอกนางเฒ่านะจ๊ะค่ะ
จะได้ก็เข้าอย่าลืมเข้ามาดูเจ๊อำมาลาหน่อยเด้อเบิ่งให้นางเฒ่าแน่
มีโอกาสถ้า เนาะ
ตกลงส่องไผเนี่ย
ตกลงนะเบิ่งไผเจ้าค่ะ
เอาเบิ่งอำมาลาไง
อ๋อ
ก็เบิ่งมึงคุยกับผู้บ่าวไง
เบิ่ง เอา
บรรยากาศฝนตกก็บ่เฮ็ดหยังค่ะนั่งคุยกับผู้บ่าวเบิดมื้อค่ะ
เอาบอก พิษหมอผีอีกแล้ว
แล้วเพิ่น เจ้าผัดนอนอยู่ผัดยังนะ
นอนโซมอยู่
หายใจพะงาบพะงาบอยู่ ถ่ายเบิ่งแน่นอนโซมนะเบิ่งเจ้าของแน่
เฮ้ยมาแก้ออกให้ได้เฮ้ยเพชรกูมันสิหลอน
เพชรล้านใดคะ เพชรล้านใดคะคือหลอน
มันคันอยู่หยาบหยาบ บ่แม่นั่งเข่านะคะ
เพชรกัดคอ
เฮ้ยไปโกยเอาทองฉันไปใส่อัน
เขียวลืมๆ กูเห็นอยู่
ไปฮอดสวรรค์น้อยหอบไปเฮ้ยหอบทั้งกำไลทั้งสอยทั้งเข็มกัด ใส่ตากแดดน้ำบัดเหงื่อออกท้องกูละเขียวเว้ย
เขียว
กลับมาฮอดเฮือนเกี่ยวหลุมเลย
เออ ไผสิกล้าไปใส่ลำ เออ
เบิ่ง เบิ่ง สิ
ประกาศ ปะแต่ยามกลางคืนก็ได้ บ่ได้
ประกาศพ่อบ้านบ่
โล หนึ่ง สอง สาม
ประกาศหาหยังเนาะบัดนี้
เอาล่ะ นี่ เร็ว เร็ว เซ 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 เร็ว เอาเหรอ
ไว้บ่
เฮ้ย ตกใจ
เออ เอามือเอ็ดลงไป
เร็ว
ประกาศหาพ่อบ้านได้ไหม แจ้งข่าว
แจ้งการ แจ้งข่าวมรณกรรม
เออ
ขอแจ้งข่าวมรณกรรมถึงญาติพี่น้องผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลทราบทั่วถึงกันว่า ขณะนี้แม่ยายเจี๊ยบ หรือท้าวสอนวิไส คุ้มนาห้วยไฮ ได้ถึงแก่กรรมแล้วในเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 2 เดือนเมษา สาเหตุการตายก็เป็นพยาธิ
เฮ้ย เฮ้ย ลงจากเวทีเมื่อคืน สนองศิลป์ คณะสยองศิลป์
สาเหตุการตายก็คือว่าเพิ่นนอนดึกเมื่อคืน แล้วก็เพิ่นก็บวกกับการตำแตงของเพิ่นแน่ แล้วเฮ็ดให้เพิ่นสวอยไปเลยเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นลุกบ่ได้ ในที่สุดเพิ่นก็สิ้นใจตายไปนะคะ จั่งใดก็ขอแจ้งข่าวทั่วถึงกันญาติพี่น้องผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อ มากินมาทานนำนาง เอาเงินมาใส่ปากใส่มือใส่ตีนให้นางนะคะ ขณะนี้เพิ่นก็เหลือแต่วิญญาณนอนถ่าย อันนี้คือเว้าให้นางยืนนะคะ
แม่พี่เฒ่าอย่าด่ามากกันเด้อเจ้าค่ะเด้อ อันนี้เล่นกันประจำเนาะเจ้าค่ะเนาะ มาสิว่า เออว่า
เว้าแนวนี้แหละมันจะม่วนค่ะ เออ เนี่ยเด้นางก็หายใจ หายไป หายใจป่าอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวนางก็ลุกขึ้นมาได้บาดทีนี้เฮ้ยเอ้ย
ลงมาปล่อยเหรอ
ลงมาว่า เมื่อคืนนี่
หากคันได้นางซ้อมบทเป็นแม่ย่านะ เอาไปติด
เมื่อคืนนี่เพนจุกอันจิกหัวลูกสะใภ้อยู่
อยู่เขาหัวผนังกันตึ้ม
เมื่อวานนี่ เอ้า
โพดโพ
เมื่อวานนี่พากันซ้อมตอนหัวค่ำ มันถีบข่อยจนอัดกับผานังอะตึม
ขอย้ำเตือนอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ขอแจ้งข่าวมรณกรรม ให้ญาติพี่น้องผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลทราบทั่วถึงกันว่า ขณะนี้เวลานี้แม่ใหญ่เจี๊ยบ หรือว่าท้าวสอนวิไสนั่นเอง ได้แก่ มรณกรรมแล้ว ในเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 2 เมษาของมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย สาเหตุการตายของเพิ่นก็พยาธิของผู้เกี่ยวเอง ก็คือตำแตงหลาย เฮ็ดให้สวอยไปเนาะ หายใจบ่ทัน
ตำแตงบ่ทัน กินตำแตงบ่ทัน ตำแตงคาคอ โอ้ย อีห่า โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ กูจะหัวเนี่ยเดี๋ยว ก่อนไลฟ์สดเมื่อคืนนี่เด้ พี่น้อง ไลฟ์สดเมื่อคืนก็บ่ได้นัดหมายกันดอกจ้ะค่ะ ถืกวันศีลดับ
ตั้งเหมาะเจาะซะเหลือเกินนะคะ เอ้า ก็เป็นวันผีออก มันก็จะประมาณวันศีลดับ
คุณหุ่นสยองศีลนะเรียนรอนี่
จะโปรดจังหวะรวมตัวกันเนาะสู่
ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์
เอาไปทางไหนอีกเดี๋ยวปันนี้สู่ หามุมอีกบ่
สำหรับปอกปีก ฮะ
หามุมอีกแล้วบ่
ย่างลุกก็บ่ได้
ตะการหามุมแบบนี้นะ กูสินำถ่ายมึงอยู่นี่แหละ มึงไปหามุมใดกูก็
สิย่างลุกนำไปหน่อย
ก็สิออกนอกก็สิมัน
ออกกูก็สินำไปคือเก่าล่ะ
กูบ่ได้ค่าโตนะ กูก็สิออกนอก
อ๋อ แล้วกูก็
อ่ะ มุดผ้าห่มตำแตงเลยค่ะ อีจีแบบนี้ อ่ะ ผ้าห่มมันปิวบกๆ อยู่ โพดโพ
ตำแตงคงดี
กระจาย
ที่สุด
อิหยังเบิดว่า
นี่
คุยแต่ผู้สาวก็เบิดตัวเนาะ
โอ้ย เติมเน็ตเบิดเอาเบิดเอา นี่เติมเบิดเถอะบัตรอันนี้ โอ้ย จังได๋เห็นขุมนรกนะ มีแต่สิว
นั่นดิ
เฮ้ย มันตำแตงผู้เดียว มันอยู่จั่วๆ อยู่
แล้วนะ
ยังบ่แล้วอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
บ่ บ่ทันเห็นมึงตำแตง
กำลังแต่งมรณกรรมลูกได้เด้พี่น้องเอ้ยนั่นเด้
แจ้งข่าวมรณกรรมแล้วก็ลุกมาย่องมาแย่ง มักของมักแนวนี้
มักคน
มักให้เขาเว้าแบบเป็นบ่ดีใส่กับตู้นั่นแล้วก็ลุกบาดนี้
กูมากินน้ำ
แม่นหยังบัดนี้ เปลี่ยนชุดให้หยังบัดนี้
ชุด
นี่หยัง ก็ฉันซื้อไว้ ฉันบ่ได้ใส่จักเทื่อ
แม่น
เออ มึงซื้อมาตอนใดวะ
มันซื้อไป
บ่ได้คุ้นบ่
สุดกู
สุดกูคนนะ
ใส่บ่ดู มึงจะว่าใส่คือ
คือแต่ฉันสิไปหาล้างหน้าก็ฉันสิ
เออ มึงไปล้างเอาชุดอีซีมาใส่
ฮะ ฉันสิไปล้างหน้าล้างอาบน้ำ
ล้างแน่อีปีทั้งลูก
สังกะสีมาใส่นี่
ไป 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 ไปใส่ไปละ หนาวได้
ยังบ่ทันสูตรใส่จักเทื่อได้หั่นน่ะ
ก็นั่นแหละ
มาแกะ มึงสิมารีวิวบ่
ให้นางรีวิว มาหาหยังหาอยู่หากินนะคะพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกค่ะ
หาอยู่หากินก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่าวเอื้อกับพ่อล่าไปหาเสบียงค่ะ
จ้า สิไปทางใดเหรอ
<laughs> หากินดีกว่าบ่ บ่าวเอื้อกำลังสิดังไฟค่ะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย เบิ่งหนทางจม
สิดังไฟย่างเจ๊เจี๊ยบ
เมียก็บ่ได้ เบิ่งหนทางค่ะ เปื้อนขนาดใดคะ โอ้ย บ่ให้ฉันล้ม สิไปทางใดเนาะ ให้ผู้ใดเบิ่งได้เฮ้ย ทางเขาเจ้าลงคลองนะ
เปื้อนก็เปื้อนโพดเปื้อนโพด
โอ้ย หาแต่แนวกินเนาะเฮ้ยเนาะ
ฉันน่ะสรรหาแต่ของกิน แต่มันสิจ่อยแห้งหาแต่แนวกิน
เอ้ย หนาวเด้ เบิ่งนะ เบิ่งรถ เบิ่งรถ ว้าย
อันนี้หลังทางเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง อันนี้หลังทาง
โอ้ย คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ไปละค่ะ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบหน่อยนะจ้า สวัสดีค่ะ
หนาวกันนะ